สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Conscious Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์รายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคุณนะคะ ในเรื่องการงาน การเงิน และความรักนะคะ อิทธิพลของดวงดาวในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ เดือนนี้นะคะ การงานของชาวราศีธนู น่าจะมีอะไรกระเตื้องดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันช่วงที่ สิบถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ดาวการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานเข้าไปอยู่ในภพพันธุ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ก็อาจจะมีแบบ การงานที่เคยมีปัญหานะคะ มันจะเริ่มดีขึ้น เริ่มคลี่คลายขึ้นนะคะ เพราะช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์ทับลัคนาของคุณมานะคะ แล้วก็ตอนนี้มีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ การงานการเงินที่เคยมีปัญหาช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะ จะ ราบรื่นขึ้น ปัญหาต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายมองเห็น ทางออกมองเห็นทางแก้ปัญหามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ น่าจะดีขึ้นทั้งการงานการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวราหูเข้าไป อยู่ที่เรือนปัตตานีของคุณนะคะ ก็ใครที่มีคู่มีอะไรเดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้เลยนะ ตั้งแต่ดาวราหูเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบ กันยานะคะ ช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหากับคู่ครองได้นะคะ ในเรื่องปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ก็ ทำอะไรให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มันเป็นแค่อิทธิพลของดวงดาวนะ บางทีมันจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง รู้สึกสงสัย รู้สึกไม่ไม่วางใจในคู่ของคุณ หรือคู่ของคุณนะคะ ระแวงตัวคุณ นะคะ มันเกิดเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แต่ว่า มันอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพฤหัสเขาจะย้ายนะคะ ย้ายกลับไปอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ เขาได้องศาตรีโกณกับดาวราหูก็น่าจะทำให้ปัญหาต่างๆ มันอยู่แค่ช่วงนั้นแหละ ช่วงสั้นๆเองนะคะ ก็อดทนนิดนึง ถ้ามีปัญหาปากเสียงอะไรกันนะคะ ก็ นะให้ระมัดระวังนิดนึง ส่วนคนโสดนะคะ ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุของคุณ เดือนนี้คุณมีโอกาสจะเจอคู่ จากการแนะนำของเครือญาติหรือ เป็นเครือญาติกันนะคะ ได้คู่เหมือนได้คนรักอะเจอกันจากการแนะนำของญาติพี่น้องหรือเป็นญาติกันนะคะ มาเป็นคนรักนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุนะคะ จะเป็นการเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องโดยตรงนะคะ หรือบางทีก็ ญาติพี่น้องแนะนำคนรักมาให้นะคะ ในเดือนนี้นะ โอเค เรามาดูในเรื่องไพ่ยิปซีเราดีกว่านะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนเมษายนนี้บ้างนะคะ ขอสิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าดาบ King of Wands เก้าเหรียญ Knight of Swords Hangman เจ็ดถ้วย Temperance ห้าดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะ มีทั้งไพ่ เก้าดาบ The Hangman นะคะ ห้าดาบขึ้นมา อาจจะมีเรื่อง ผิดหวังกับคนรอบข้างนะ เดือนนี้ทำให้รู้สึกเฟล รู้สึกเครียดนิดนึง โอเค ไพ่ตัวตนของคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่เก้าดาบ เก้าดาบนะคะ เดือนช่วงที่ผ่านมาจะมีเรื่องบางอย่างกดดันคุณทำให้เกิดความเครียด ไม่ว่าเรื่องการงาน การเงิน หรือความรักนะคะ ในเรื่องการงานนะ มีไพ่ King of Wands มาอยู่คู่กับ เจ็ดถ้วย คือช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูอาจจะ ทำตัวสบายๆมากเกินไปนะคะ ทำให้การงานเกิดเหมือนดินพอกหางหมูเกิดขึ้นอะ เจ็ดถ้วยมาพร้อมกับไพ่ King of Wands นะคะ ทำให้เรา รู้สึกหนักใจ เพราะว่างานหรือบางทีอาจจะงานเยอะเกินไป หรือบางทีเราปล่อยให้งานมัน มันเยอะเกินไปแล้วทำไม่ทัน อาจจะมีดีลส่งงานแล้วแบบบางทีมันเรารู้เลยว่ามันทำไม่ทันแน่นอน เพราะว่างานมันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มองว่า ลักษณะที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ เห็นไหม ไพ่ ไพ่ ด้านล่างนะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีงานที่ พอกอยู่นะคะ แบบเหมือนดินพอกหางหมูสะสมงานไว้แล้วจะทำทีเดียว คือให้ลงมือเคลียร์ลงมือทำได้แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วมองว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ถ้าคุณเครียดนะคะ เครียดแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันก็ยิ่งจะหนัก ก็ยิ่งจะ สะสมไปเรื่อยๆ ถ้าเครียด ไม่เป็นไรเครียดได้ แต่ลงมือทำไปด้วยนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงิน เอ่อ การเงินนะคะ ในเรื่องการเงินนะ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องการงานก่อนยังไม่จบ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะคิดธุรกิจบางอย่างขึ้นมา จะทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะทำงานเสริมจากงานประจำนะคะ มีโครงการค่อนข้างเยอะเข้ามาให้เลือก แต่ไม่ยังไม่รู้เลยว่า จะตัดสินใจทำอะไร มองว่าช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะลงทุนหรือ ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งโปรเจกต์ตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ดูมั่นคง ดู ดูแบบจะสร้างมูลค่าให้คุณในอนาคตได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจอะไรนะ ช่วงปลายปลายเดือนคุณจะมีเกณฑ์การตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องการงานด้วยธุรกิจนะคะ ในเรื่องอาชีพเสริมก็ได้นะคะนะ ถ้าตัดสินใจแล้ว อนาคตมันจะดีแน่นอนนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญมาเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะคะ เป็นไพ่ ประตูเห็นไหม ประตูแห่งความสมหวังเหมือน เขาเรียกว่าประตูแห่งความมั่นคงนั่นแหละนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใครจะคิดจะทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะคะ บางทีอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องการเงินก็ได้ ธุรกิจที่คิดไว้โครงงานโครงการต่างๆ อาจจะเงินยังไม่พอหรือบางทีทุนทรัพย์เรายังไม่พอ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะ หรือมีเงินทุนพอที่จะเอามาลงทุนตรงนี้ได้นะคะ ก็ ตัดสินใจทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้ นะ ไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรต่างๆช่วงนี้นะคะ เครียดได้ ท้อได้ แต่ให้ลงมือปฏิบัติให้ลงมือทำด้วย ถ้างานมันเยอะก็ค่อยๆทำ ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ เคลียร์ไปทีละตัวทีละอย่าง อาจจะเริ่มจากงานที่มัน เร่งสุดเร็วสุดด่วนสุดก่อนนะคะ หรือบางทีถ้ามันด่วนเท่ากันหมดก็เริ่มต้นจากงานที่ น่าจะทำที่เราคิดว่าน่าจะทำได้เสร็จเร็วสุดก่อนไปเรื่อยๆนะคะ เอายากๆไว้ทีหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องการเงินถ้าเดือนนี้เกิดปัญหาช็อตเงินไม่พอใช้เงินขาดมือ แต่ว่าลักษณะไพ่เนี่ยมันไม่น่าจะใช่เงินช็อตนะ มันอาจจะเป็นลักษณะ มันจะมีโครงการหรือ มีเงินก้อนบางอย่างที่คุณจะต้องใช้อะ แล้ว แล้ว มันอาจจะมาไม่ทันในช่วงต้นเดือนนะคะ เดี๋ยวช่วงปลายปลายเดือนนะ เรื่องการเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรออยู่มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเครียดอยู่หรือบางทีส่งงานส่งโปรเจกต์ไปแล้ว ส่งงานดีลลูกค้าไปแล้ว แต่เขายังไม่โอนเงินมาให้สักทีนะคะ หลังช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ มันจะเริ่มมีเงินเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ ช่วงนี้เครียด อาจจะเงิน นะคะ มาไม่ทันดีลที่คุณต้องการก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ รอนิดนึงนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้นะ มองว่าถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักในช่วงที่ผ่านมา เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ในช่วงปลายปลายเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างรอช่วงปลายเดือนนะคะ การงานการเงินความรักนะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างในเรื่องความรัก ในเรื่องการเงิน ในเรื่องการงานที่ดีๆ สัญญาณที่ดีๆ จะเริ่มในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ต้นต้นเดือนอาจจะ ทุลักทุเลนิดนึง มันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านนะคะ ไพ่ Temperance มาบอกว่า นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไพ่หลุด ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะนำมาสู่ความสุขนะ ที่อิ่มเอมใจ ความมั่นคงของชีวิตของคุณน่ะนะ มันกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่าน Temperance มาเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้มาคู่กับไพ่ดีๆ ก็คือเป็นไพ่การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ อย่าเครียด อย่าทุกข์ อย่าเศร้ามากนะคะ มันจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตบางอย่างไป บางทีสิ่งที่เรา คิด นะ เวลาเราเจอปัญหาอะไรน่ะ แล้วเราเอาใจเราไปจมอยู่กับปัญหานั้น มันจะทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งดีๆ รอบข้าง โอกาสดีๆที่กำลังลอยมาเราก็จะคว้าไม่ทันนะคะ เพราะว่าเรามองแต่ปัญหาตรงนั้น จิตใจเราก็จะจะไปเล็งแต่อยู่ตรงนั้น มันก็จะเจอแต่ปัญหาปัญหาปัญหา ลองทิ้งปัญหานั้นไว้นะคะ มันอาจจะทำยากนิดนึงนะคะ ใจเราอะนะ ทิ้งปัญหาตรงนั้นไว้ แล้วเราเอาใจเราไปทำอย่างอื่นก่อนนะ มีปัญหาความรักเหรอ ทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา มีปัญหาการเงิน หรือปัญหาการงานเหรอ ทิ้งไว้ก่อน ไปทำเรื่องอื่นก่อนแล้วกันนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูอีกทีดีกว่านะ หรือบางทีก็ปล่อยให้เวลาเป็นกุญแจช่วยไขปัญหานั้นไปก็ได้นะคะ บางที ปัญหานะ มันอาจจะคลี่คลายได้ด้วยเวลาก็ได้นะคะ เราบางทีเราอยู่เฉยๆ หรือเราไม่ได้ไปสนใจ ปัญหามันก็คลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองก็ได้นะคะ อย่าเครียดมาก นะ เศร้ามากนะ เพราะว่าเดี๋ยวโอกาสดีๆที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะ มันจะหลุดลอยไปนะคะ บางที อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณ เอ่อ เสนองาน เสนอโปรเจกต์ หรือเสนอเงินนะ หรือเสนออะไรต่างๆมาให้คุณนะ ความเครียดของคุณอาจจะมาจากเรื่องพวกนี้ก็ได้ ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไง แต่มองว่าการตัดสินใจของคุณเดือนนี้นะ ตัดสินใจไปเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันจะนำความสุขความสำเร็จมาให้คุณในอนาคตแน่นอนนะคะ ชาวราศีธนู สำหรับในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ บางทีถ้ามีปัญหาอะไรกันอยู่ก็เอาใจไปอยู่กับงานดีกว่านะคะ ไปทำมาหากินในเรื่องการเงินเราดีกว่านะคะ ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจ แล้วช่วงปลายเดือนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสที่ปัญหาเราจะเจอแต่ปัญหาปัญหาปัญหาลึกๆลึกๆเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเราถอยออกมานะ ไปมองที่การงานเราดีกว่านะ เอาเวลาเอาจิตใจไปทุ่มเทกับการงาน หรือไปทุ่มเทกับการทำมาหากินเรานะ เรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่มันอาจจะอยู่ดีๆ มันก็คลายตัวของมันไปเองก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปดีกว่านะ ขอไพ่ดีๆให้ชาวราศีธนูสามใบนะคะ King of Wands King of Wands มาทั้งสองใบนะ เดือนนี้ก็ หนักอยู่ ห้าถ้วยนะ นะคะ เจ็ดคทานะคะ โอเค นะ ในเรื่องการงานอย่างที่บอกนะคะ งานหนักนิดนึง เครียดนิดนึงนะคะ เครียดมากเลย งานมีดีลที่ต้องส่ง งานเร่ง งานด่วน ทำไม่ทัน ทำไงดีนะคะ เดือนนี้มาบอกว่างานของคุณค่อนข้างที่จะต้อง สู้ต้องแข่งขันกับเวลาพอสมควร หรือบางทีมันมีงานหลายอย่างที่คุณต้องเข้ามาทำพร้อมกัน บางทีคุณอาจจะมีแพลนที่จะไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้ แต่ อ้าว อยู่ดีๆงานมาเยอะเลยอะไรเงี้ยนะคะ ทำไงดีเครียดทำไม่ทัน แต่นะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ชีวิตคนเราเวลามีเท่ากัน กระแรงกำลังมีเท่ากันนะ คือ คือเราทำได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ สุดท้ายแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ มันก็ต้องได้แค่นั้นนะ ในเมื่อคุณทำอะไรไม่ได้ก็เต็มที่นะ เต็มที่ทำให้สุดความสามารถนะคะ มันอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราหวัง อย่างน้อยมันก็ได้สัก ห้าสิบหกสิบ ก็ยังดีนะคะ ดีกว่าแบบ พอเห็นปัญหาเห็น อืม เห็นงานแล้วอะไม่ทำเลยปล่อยทิ้งเลยอย่างเงี้ยมันจะแย่นะคะ ก็คือ เครียดไม่เป็นไร ลงมือทำไปด้วยนะ อาจจะเร่งอาจจะด่วนนิดนึง เรื่องการเงินก็เหมือนกันนะคะ เดือนนี้อาจจะมีภาระทางการเงินเข้ามานะ มีดีลต้องจ่าย หนี้จ่ายนู่นนั่นนะ แพลนที่จะทำไปเที่ยวนะคะ บางที เงินก้อนที่เราหวังอาจจะมาไม่ทันนะคะ มันเกิดความเครียดนะ บางทีก็ อาจจะเลื่อนแพลนไปก่อนก็ได้นะคะ อย่าไปกดดันตัวเองมากนะ ทั้งชีวิตเราต้องอยู่อีกนานนะคะ สงกรานต์ปีหน้าก็ยังมีโอกาสหน้าก็ยังมีปีสงกรานต์มีทุกปีนะคะ ไม่ต้อง ไปซีเรียสถ้าปีนี้เราวางแผนอะไรไว้แล้วมันไม่ได้ดังที่เราต้องการนะคะ หรือบางทีก็ รอเป็นโอกาสใหม่ก็ได้นะคะ เรามีโอกาสเยอะเลยนะ วันหยุดช่วงสุดสัปดาห์หรือวันหยุดในช่วงหยุดยาว ปีใหม่สงกรานต์หรือบางทีก็อาจจะเป็นช่วงวันแม่หรือวันอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเรามีวันหยุด นะคะ บางทีก็ช่วงนี้ถ้ายังไม่พร้อมในเรื่องการเงินหรือโครงการที่เราวางไว้มันไม่ได้ ตรงกับที่เรา แพลนไว้ อย่าซีเรียส อย่าเครียดอะไรมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ครรลองของมันแล้วกันนะคะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรไม่ได้ก็อย่างที่บอกปล่อยให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหานะคะ อย่าเครียดมากนะ ชาวราศีธนูเดือนนี้นะ มันเป็นความเครียดที่เกิดจาก ไม่ได้เกิดจากความผิดหวัง หรือเกิดจากความ ทุกข์น่ะมันเกิดจากความเศร้าใจของคุณเองตัวคุณเองอ่ะผิดหวังกับตัวเองมากกว่านะคะหรือบางทีก็คนรอบข้างนั่นแหละนะไม่ได้ดั่งใจคุณมากกว่านะคะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอยากได้แล้วมันไม่ได้เนี่ยคุณจะเครียดนะคะในเดือนนี้ ก็บอกว่าหลังเดี๋ยวช่วงปลายเดือนมันก็จะดีขึ้นแล้วนะคะอย่าเครียดมากเนาะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะ ช่วงเวลานี้แหละตั้งแต่วันที่สามมีนาอย่างที่บอกจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ปัญหาต่างๆนะคะมันก็จะดีขึ้นนะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยดาวเสาร์นะคะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินเพราะว่าดาวเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะเข้ามาทับลัคนาคุณนะคะอาจจะเกิดปัญหาทางด้านการเงินนะเงิน หมุนไม่ทันหรือเงินไม่พอใช้หรือบางทีมีโครงการอะไรที่ต้องทำแต่เงินมันมันขาดอยู่ช่วงนี้มีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยนะคะการเงินก็น่าจะดีขึ้นเรื่องต่างๆปัญหาต่างๆก็น่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะหรือบางทีถ้าคุณรอเงินก้อนอยู่ช่วงปลายๆเดือนมีโอกาสได้นะ โอเคสำหรับชาวราศีธนูนะคะเดือนนี้ก็ ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ